และขณะนี้นะครับขบวนรถยนต์พระที่นั่งก็ได้เคลื่อน จนมาถึงบริเวณแยกศิริราชนะครับและก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางท่าน้ำศิริราชและกำลังจะเข้าสู่โรงพยาบาลศิริราชครับ
ขณะนี้ขบวนรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินออกจากพระบรมมหาราชวัง เข้าสู่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ โดยใช้เส้นทางออกจากพระบรมมหาราชวังผ่านถนนราชดำเนินนอกข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าเข้าสู่ถนนอรุณอมรินทร์ก่อนที่จะเข้าสู่บริเวณโรงพยาบาลศิริราชค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าตลอดสองข้างทางมีประชาชนพร้อมใจกันสวมเสื้อสีชมพูแล้วก็ถือธงชาติธงสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านนะคะมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกันอย่างเนืองแน่นตลอดระยะค่ะเมื่อรถพระที่นั่งเสด็จผ่านทุกคนก็จะพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญกึกก้องด้วยความจงรักภักดีและเป็นภาพที่น่าปลื้มปิติที่ท่านผู้ชมได้รับชมจากการถ่ายทอดสดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขณะที่พระองค์ประทับอยู่ในรถยนต์พระที่นั่งก็จะทรงแย้มพระสวนและทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนตลอดเส้นทางค่ะเป็นภาพที่น่าปลื้มปิติอย่างที่สุดในวันนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับยังชั้นสิบหกอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช เราทุกคนได้เห็นนะคะว่ามีปรากฏการณ์สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าพระสกนิกรชาวไทยได้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีประชาชนทั้งในประเทศประชาชนชาวไทยที่ไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศตลอดจนชาวต่างชาติต่างภาษาต่างก็พร้อมใจกันเดินทางมาโดยไม่ได้นัดหมายเพื่อร่วมลงนามถวายพระพรกันอย่างต่อเนื่องทุกวัน อีกทั้งยังเกิดปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งค่ะคือปรากฏการณ์ที่ทุกคนพร้อมใจกันสวมเสื้อสีชมพูเพื่อหวังที่จะให้พระองค์ท่านนั้นทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันนะคะ และจากการที่ได้ติดตามการแถลงการของสำนักพระราชวังมาโดยตลอดก็จะทราบกันดีค่ะว่าพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นดีวันดีคืนทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชไม่ว่าจะไปทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆหรือแม้แต่เป็นการเสด็จส่วนพระองค์เราก็จะเห็นพระพักตร์ที่สดชื่นเห็นพระพลานามัยที่แข็งแรงเป็นที่สร้างความสุขให้แก่คนที่ติดตามข่าวตลอดจนการถ่ายทอดสดแต่ละครั้งรวมถึงวันนี้ด้วยค่ะ ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรักษาพระอาการประชวรอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชจนถึงวันนี้พระองค์ก็ยังทรงงานในโครงการพระราชดำริและการแก้ปัญหาเพื่อช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินนั้นมีความสุข ขจัดปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยที่เกิดขึ้นล่าสุดด้วยนะคะรวมถึงพระราชทานพระบรมราโชวาทให้แก่เหล่าข้าราชการศาลทหารตำรวจนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นที่ประจักษ์ดีว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักเพื่อพระสกนิกรมาโดยตลอดนับตั้งแต่ทรงครองสิริราชสมบัติอย่างแท้จริงค่ะ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินถึงยังอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะคะ ซึ่งในบริเวณนี้ก็อย่างเช่นที่ท่านผู้ชมได้เห็นเมื่อตอนช่วงเช้าค่ะ มีทั้งคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรในโรงพยาบาลศิริราชตลอดจนประชาชนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันจนเต็มพื้นที่ค่ะ สำหรับการลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้นะคะสำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามเฉพาะที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะส่วนที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชวันนี้งดการลงนามก่อนที่จะเปิดให้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลอีกครั้งตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปในเวลาปกติค่ะ โดยนับตั้งแต่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือเมื่อวานนี้นะคะ มีผู้เดินทางมาลงนามแล้วทั้งสิ้น สามล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนในตลอด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วันค่ะ นี่ก็เป็นพลังแห่งความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ บริเวณโรงพยาบาลศิริราชวันนี้ เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและเฝ้าชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันมหามงคลอย่างที่สุดนะคะวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสาม พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ภายใน บริเวณโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ก็จะมีประชาชนมาจับจองที่นั่งตลอดจนถึงที่พักค้างแรมกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะเต็มลานพระราชานุสาวรีย์เลยทีเดียวค่ะ หลายคนตั้งใจว่านอกจากจะได้เฝ้าชื่นชมพระบารมีในช่วงเช้าวันนี้แล้ว ยังจะอยู่กันถึงช่วงเย็นค่ะเพราะว่าจะมีกิจกรรมต่างๆที่สามารถร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรและร่วมกันชมมหรสพ การเฉลิมฉลองต่างๆตลอดจนการแสดงที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งในปีนี้นั่นก็คือขบวนเรือประดับไฟและขบวนเรือพระสกนิกรถวายพระพรชัยมงคลในลำน้ำเจ้าพระยาซึ่งก็สามารถดูได้ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฟากฝั่งค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติและความสุขในหัวใจของคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ในโรงพยาบาลศิริราชก็ยังคงมีประชาชนเฝ้า อยู่กันอย่างนี้ตลอดจนถึงค่ำคืนนี้เลยทีเดียวนะคะเพื่อร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยดำเนินการถ่ายทอดสดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงค่ำและขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมกันนะคะในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาของการถ่ายทอดสด จากนั้นก็จะมีการแสดงขบวนเรือประดับไฟ ขบวนเรือพระสกนิกรถวายพระพรชัยมงคลในแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็เป็นภารกิจที่จะต้องถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชื่นอกชื่นใจกันในวันนี้ทั้งในช่วงเช้าและในช่วงค่ำวันนี้นะคะขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดมาโดยตลอดค่ะและขอขอบพระคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมประชาสัมพันธ์และหน่วยงานอื่นๆทุกหน่วยงานนะคะที่มีส่วนร่วมในการอำนวยความสะดวกในการถ่ายทอดสดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในวันนี้ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งพร้อมด้วยผู้บรรยายทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ